สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันตอนเช้าเลย <laughs>
พิธีกรไม่อาบน้ำ
อาบอยู่นะ อ่าตอนเช้าเลยนะคะ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงเช้านะคะ เดินทางไปที่ อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปเอาน้ำเชื้อ น้ำเชื้อของวัวนะคะ ซึ่งเป็นวัวที่ สายพันธุ์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เป็นตัวแรกที่นำเข้ามาในประเทศไทยนะคะ มีชื่อว่าน้องสเต็ก นะคะ อยู่ที่อำเภอภูเวียงนี่เองจังหวัดขอนแก่น น้องสเต็กเนี่ยเป็นวัวสายพันธุ์เคียดิน่านะคะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์วัวที่ใหญ่ที่สุดในโลก เราก็จะไปเอาน้ำเชื้อน้องเนี่ย อ่าใช่จากอิตาลีนะคะ เราจะไปเอาน้ำเชื้อน้องเนี่ยมา ผสมอยู่ที่วัวที่บ้านของเรานะคะ ซึ่งวัวที่เราจะนำมาผสมวัวที่บ้านนี่ก็จะเป็น ลูกผสมชาลาเล่ใช่ไหมคะ เดี๋ยว เดินทางไปถึงแล้วน้องมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้ถึงฟาร์มแล้วนะคะ ซึ่งฟาร์มที่เราจะไปนั้นนะคะก็คือ Happy Cow Farm นะคะฟาร์มที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะคะ น้องสเต็กก็อยู่ที่นั่นนะคะ พูดถึงเคียนิน่านี่นะคะก็เป็นสายพันธุ์วัวดั้งเดิมจากอิตาลีนะคะ เดิมทีแล้วก็อยู่ที่เมืองทัสคานีนะคะ ประเทศอิตาลีนะคะ ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีเลยน้องเนี่ยนะคะ เขาจะใช้ในด้านของการเกษตรเป็นวัวที่ใช้ในการลากจูงนะคะ แต่ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย รู้สึกว่าน้องเคียนิน่าเนี่ยจะเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นนะคะ ก็จะส่งน้ำเชื้อเนี่ยไปยังต่างประเทศอย่างเช่น ประเทศจีน รัสเซีย แล้วก็ประเทศในทวีปเอเชียรวมไปถึงอเมริกาด้วยนะคะ ก็เอา น้องไปผสมกับสายพันธุ์อื่นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะ อัตราการเจริญเติบโตเนี่ยอยู่ที่ สองกิโลกรัมหรือมากกว่านะคะ สองกิโลกรัมต่อวันหรือมากกว่านี้นะคะ ส่วนเนื้อของเคียนิน่าเนี่ยนะคะ ก็เป็นเอาไปทำเป็นเนื้อสเต็กนะคะ ในอิตาลีเนี่ยเขาจะกินสเต็กที่เป็นเนื้อที่ชิ้นใหญ่มาก เป็นก้อนละกิโลอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าเรากินอ่ะเราต้องกินแบบหลายคนกินช่วยกันกินอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเป็นเนื้อที่มีไขมันน้อยนะคะ เอาไปทำพวกสเต็กก็จะมีความนุ่มอร่อยนะคะ เอาไปทำลาบก็น่าจะแซ่บเหมือนกันนะคะ เราก็จะเอามาลองผสมกับ ชาโลเล่ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่ง น้ำหนักตัวของน้องนะคะ ถ้าโตเต็มที่เนี่ยประมาณกี่กิโลคะ
อ่ ตั้งถ้าเป็นตัวเมียก็คือถัวเฉลี่ยอยู่ที่แปดร้อย
แปดร้อยตัวผู้
ตัวเมีย
ตัวผู้ก็อยู่ที่หก
หนึ่ง
ร้อยถึงเจ็ด
หนึ่ง
เหรอ
พันหกร้อยถึงสอง
โอ้เป็นตันเลยเหรอคะ
พันกิโล หนึ่งจุดหกตันถึงสองตัน
ซึ่ง ซึ่ง
ตัวผู้
ซึ่งน้องสเต็กเนี่ยที่เราจะไปดูเนี่ย ได้ข่าวว่ามีน้ำหนักตัวประมาณสัก
ตันสาม
ตันสาม หนึ่งพันสามร้อยกิโลนะคะ แต่ว่าวัวที่เขานำมาเนี่ย เอ่อจะ เป็นวัวที่เราเอามาทำน้ำเชื้อนะคะ เขาจะควบคุมน้ำหนักตัวของน้อง มันจะง่ายต่อการรีดน้ำเชื้อนะคะ
ถึงแล้วนะคะ เราก็มาถึงที่ Happy Cow Farm เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดมาอย่างรวดเร็วแบบผีหลอกกันเลยทีเดียว คนที่กำลังพาเราชมอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือดรวีค่ะ เป็นเจ้าของฟาร์มแห่งนี้นี่เองนะคะ โดยดรวีก็ได้แนะนำแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับ วัวสายพันธุ์คีริน่า แล้วก็การผสมสายพันธุ์วัวนะคะ ก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปค่ะ ในการถ่ายวิดีโอของข้าพเจ้านั้นก็จะดูกะโหลกกะลากระโปะมะพร้าวไปนิดหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ภาพแบบไม่มีเสียงเพราะว่าคำอธิบายฟังไม่ได้ศัพท์อะไรเลยในช่วงการถ่ายวิดีโอของข้าพเจ้านั้น ก็ดูความน่ารักของดรวีไปกันแล้วกันนะคะ เป็นฝรั่งที่พูดไทยได้นะคะ เราไม่ได้พูดภาษาอังกฤษแต่อย่างใดนะคะ นอกจากภาษาไทยแล้วเนี่ยยังพูดภาษาอีสานได้อย่างคล่องแคล่วสำเนียงเป๊ะปังปังปุริเย่มากเลยนะคะ เอาละค่ะเราก็ให้ชมแบบรวดเร็วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอ นะคะ
ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับภารกิจไปเอาน้ำเชื้อน้องวัวจาก Happy Cow Farm นะคะที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะคะ ซึ่งเราไปเอาที่ฟาร์ม Happy Cow Farm นี่คือฟาร์มของดรวีนะคะ ก็ได้ความรู้มาใหม่นั่นก็คือจริงๆแล้วนะคะวัวสายพันธุ์เคียนิน่าในประเทศไทยเนี่ยมัน มันมีอยู่สองที่ก็คือที่หนึ่งเป็นของใครก็ไม่รู้หาเองแล้วก็ อีกที่หนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ Happy Cow Farm เนี่ยแหละค่ะมีอยู่สองตัวนะคะก็คือจะมีน้องลาบกับน้องสเต็กชื่อน่ารักมากเลยนะคะ ซึ่งการขนย้าย น้ำเชื้อเนี่ยนะคะเราจะใช้ถังไนโตรเจนอันนี้เราใช้ถังสนามเพราะว่าน้ำเชื้อของน้องวัวเนี่ยนะคะก็จะมี ความเซนซิทีฟมากนะคะน้องจะอยู่ข้างนอก ถังไนโตรเจนเนี่ยได้แค่ไม่เกินสามสิบวินาทีนะคะไม่ฉะนั้นแล้วน้องก็จะ เสียชีวิตน้องก็จะเอาไปผสมไม่ได้ ก็ตายนั่นแหละค่ะ สำหรับวัวเคียนิน่านี้นะคะ ก็มีรูปร่างลักษณะสูงใหญ่ ซึ่งน้องเนี่ยจะสูงถึงความสูงของน้องเนี่ยจะสูงถึง สอง เมตรด้วยกันนะคะ และข้อดีก็คือเนื้อของน้องเนี่ยจะมีไขมันที่น้อยมากนะคะ เมื่อเทียบกับชาโลเล่หรือแบงกัสนะคะ ซึ่งจะมีไขมันแทรกอยู่นะคะ สำหรับสายพันธุ์นี้เราก็จะนิยมเอามาปรับโครงสร้างของวัวนะคะ เพราะว่าจะทำให้วัวที่เรามีอยู่เนี่ยมีรูปร่างลักษณะสูงใหญ่ ถ้าถามว่าสามารถเอาไปผสมกับสายพันธุ์พื้นบ้านได้ไหมนะคะ ก็สามารถผสมได้นะคะ แต่ว่าแม่วัวเนี่ยควรมีน้ำหนักตัว สามร้อย กิโลกรัมขึ้นไปนะคะ เพราะถ้าน้อยกว่านี้แล้วจะส่งผลต่อการคลอด นั่นก็คือทำให้คลอดยากนะคะ เพราะว่าน้องจะมีตัวใหญ่ แล้วก็สำหรับข้อดีอีกข้อหนึ่งของน้องวัวสายพันธุ์เคียนิน่านี้นะคะ ก็คือน้องมีความทนต่อสภาพอากาศที่แปรปรวนนะคะ ทนต่อปรสิต ทนต่อพยาธิ ทนต่อโรคนะคะ โดยเฉพาะเมืองไทยที่มีอากาศร้อนเนี่ยน้องก็อยู่ได้แบบสบายๆมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจนำเอาสายพันธุ์ของน้องไปปรับปรุงนะคะ ให้มีโครงสร้างของวัวตัวเองเนี่ยให้สูงใหญ่มากกว่าเดิมนะคะ ก็นอกจากมาซื้อที่หน้าฟาร์มที่อำเภอภูเวียงแล้วนี่นะคะ จังหวัดขอนแก่นแล้วเนี่ยนะคะ ก็คืออีกหลายๆจังหวัดก็มีตัวแทนจำหน่ายลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ของดรวีนะคะ Happy Cow Farm ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับ NITCHAMON นั้นก็มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บาย